สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนจะไปเรื่องราวบรรยากาศนะครับ งานศพของพี่ตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างนะครับ ก็มีข่าวคราวการสูญเสียในแวดวงนักการเมืองนะครับ คุณไกรศักดิ์ชุนวันหรือว่าหลายคนก็เรียกว่าอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวันนะครับก็
เอ้า อาจารย์ที่เกษตรลูกชาย
เสียชีวิตเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ
ชาติชาย เอ้า
คุณไกรศักดิ์ชุนวันอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตสว
อ้าวตายแหละ
นครราชสีมา
เป็นอาจารย์คณะสังคมเนี่ย
อดีต สส ระบบสัดส่วนนะครับ เสียชีวิตอายุ 72 ปีครับ
โอ้อายุมาก
จากโรคมะเร็งที่โคนลิ้น
เอ้า
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมานานกว่า 4 ปี รักษาตัวมานานกว่า 4 ปี ไม่ทราบว่าอยู่โรงพยาบาลหรือไม่นะครับ ตลอด 4 ปีที่ผ่านมา อาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวันนะครับ ก็เป็นลูกชายคนเดียวของน้าชาติครับพลเอกชาติชายชุนหวัฒน์
อืมชาติชายชนวัน
อดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็ท่านผู้หญิงบุญเรือนชุนหวัฒน์ คุณไกรศักดิ์ก็ มีบทบาทที่เด่นมากในสมัยที่ ก็เป็นนายกรัฐมนตรีปี 2531 ถึง 2534 นะครับ บทบาทที่เด่นมาก ตอนนั้นก็เป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกนะฮะ บ้านหินทีมบ้านอิฐบ้านหินที่เรียกกันตอนนั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เป็นสสในนาม เคยเป็นสสในนามพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ มีบทบาทสำคัญในการรื้อฟื้นคดีฆ่าตัดตอน 2,500 รายที่เกิดขึ้นในระหว่างการประกาศทำสงครามยาเสพติดในสมัยรัฐบาลของทักษิณชินวัตร อาจารย์ไกรศักดิ์เสียชีวิตแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะครับ ตอนหัวค่ำนะครับ
ระดับนานาชาตินี้ก็ร่วมแก้ปัญหากรณีพิพาทกับกัมพูชาลาวเวียดนามนะฮะรวมถึงมีส่วนร่วมในการผลักดันก่อตั้งเอเปก สิริอายุ 72 ปี
ใช่ครับนี่ฮะ
ก็แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของอาจารย์ไกรศักดิ์มาณที่นี้ด้วยนะฮะ
ครับ วันนี้ ที่คนเขาพูดกันมากก็คงจะเป็นเรื่องของการจากไปของคุณตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างนะครับ คุณตัวศรัณยูวงศ์กระจ่างใน วันนี้เวลาประมาณสัก 10:30 น.นะฮะภรรยาก็คือคุณเปิ้ลอาทยาวงศ์กระจ่างนะครับ ก็ได้ไป เคลื่อนศพของคุณตัวออกมาจากโรงพยาบาลนะครับ ออกมาจากโรงพยาบาลที่ อาคาร พยาธิวิทยาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ คุณเปิ้ลไปพร้อมกับลูกสาวนะครับ ก็ไปติดต่อทำเอกสารแล้วก็ขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ แล้วก็เคลื่อนย้าย สามีไปที่วัดนาคปรกซอยเทิดไทย 49 ภาษีเจริญก็ขอความร่วมมือว่าขอให้สื่อนั้น อย่าไปทำข่าวนี้นะไม่ต้องไปถ่ายบันทึกภาพตามการขอร้องของคุณตัวสรัญยูนะครับในวาระสุดท้ายไม่อยากจะให้มีการบันทึกภาพก็ไปเจอกันที่วัดนาคปรกได้
อืม อืม
ก็ตอนเย็นคุณเปิ้ลเขาจะแถลงข่าวนะครับซึ่ง พอไปถึงที่ งานศพที่วัดนะครับวันนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ที่วัดนาคปรกศาลาเศรษฐีนะครับทางด้านของ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับให้ผู้แทนพระองค์เชิญพวงมาลาไปวางไว้ที่หน้าหีบศพคุณตัวสรัญยูครับ
อืม
ท่านผู้ชมฮะ ก็ คุณเปิ้ลนะฮะ ลูกหนุนลูกหนังแล้วก็คุณเอกธเนศนะฮะ นี่คุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง
โอ้ พัดไป ก็รุ่นเดียวกันนี่
นี่นะครับ ก็มี คุณพงษ์พัฒน์แล้วก็พี่แดงธัญญาวชิระบรรจง มีพี่ปุ๊อัญชลีนะครับ นี่ตอนที่รับ พวงมาลาจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ
ลูกสาวสวยนะ
ลูกสาวฝาแฝดทั้งสองท่าน แล้วก็พี่ชายแท้ๆของคุณตัวสรัญยูนะครับ
นี่
คุณเอกธเนศ นะครับ มีพี่น้อง4 คนนะฮะแต่ว่า คุณตัวเนี่ยป้าขอไปเลี้ยง ก็เลยไม่ได้ใช้นามสกุลวรากุลนุเคราะห์ไปใช้นามสกุลวงกระจ่างตามครอบครัวของคุณป้านะครับ วันนี้ก็โอ้โหศิลปินดาราไปกันมากมาย ดูท่านผู้ชมฮะ
นี่นะเพื่อนในแวดวงบันเทิง
ก็ลาการจัดรายการจะไปกราบ พี่ตัวนะครับคุยกับนี่พี่แดงนะครับ แล้วก็ พงพัฒน์นะครับ
นี่นะฮะแล้วก็มี พลตรีจำลองศรีเมือง
โอ้
คุณสนธิลิ้มทองกุล
สีเหลืองหมดเลย
นะฮะเพื่อนฝูงในแวดวงการบันเทิงนะตลอดจนคณะสถาปัตย์จุฬานะฮะ คุณเจี๊ยบวัชระปานเอี่ยมนะฮะคุณตู้จรัสพงศ์สุรสวดี
อืม
คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับคุณชอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยานะครับ คุณโอปฏิภาณ คุณใหม่ดาวิกานะครับ
มนตรีจำลอง
นี่ครับมนตรีจำลองมานะฮะ
ไม่ปรากฏต่อสังคมนานแล้วนะ
ก็แล้วก็ คุณปุ๊อัญชลีนะครับ แล้วก็คุณ สวรักษ์ลีลาบุตรนะครับ คุณแม็กซ์พัชริดา คุณปุ้มอรวรรณก็คือสาวสาวๆนะฮะไปกันครบนะครับ คุณดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับ
อืม
คุณเติ้ลตะวัน คุณเติ้ลตะวันและก็ภรรยานะครับ คุณบิ๋มสามโทนนะครับ คุณต้นตระการ
อืมน่ะ
พี่แดงกับ พี่ออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง ก่อนจะไปฟังเสียงของ ทางด้านคุณเปิ้ลกับคุณเอกธเนศลองฟังเสียงของคุณพงษ์พัฒน์แล้วก็คุณธัญญาวชิรบรรจงนะครับ
จริงๆอ่ะได้รับรู้ ตั้งแต่เขาล้มแล้วเปิ้ลโทรมาเราก็เลยพาพี่ออฟไปหา พี่ตัวก็ยังพูดแบบเรื่องพล็อตหนังทำหนังเล่นด้วยกันนะออฟแล้วพี่เขาเคยเล่นเรื่องโกยมาด้วยกันแล้วก็ เรื่องที่เขาเล่นคู่กันเรือนแพ เขาก็จะแบบเหมือนพล็อตอยู่ในหัวว่าเรามาเล่นแบบ เหมือน เป็นรุ่นอาวุโสที่คู่กันแล้วไปแบบ หนีเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเขายังแบบเจิดมากอ่ะอยากทำงานอยากฟิตอยากอะไรแดงอย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งเราก็ไม่รู้ว่า เขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย พอมาวันหนึ่งเปิ้ลก็โทรมากลางคืนแล้วก็แบบ บอกว่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะเรามีประชุมเราก็กระสับกระส่ายอยากจะไปมากๆแต่ว่าทีมงานมากันเต็มเลยอะไรเงี้ย ทุกคนก็รู้ว่าพี่ออฟแบบกระสับกระส่ายไม่มีสติที่จะ ประชุมแล้วอ่ะไม่รู้เรื่องว่าบทตรงนี้อยู่ตรงไหนอะไรก็ไม่รับรู้อะไร แดงก็เลยบอกว่าไปเถอะ แดงจะไปก่อนก็เลยให้ออฟไปกับลูกสาว ก็ไปกัน ก็ โชคดี ที่เขาไปทำได้เจอแล้วก็ได้คุย ได้สวดมนต์ ได้แบบส่งพี่ตัวอย่างแบบ สงบอะ
ผมว่าเขารู้ว่าผมคิดยังไง แล้วก็เราคิดยังไงกัน นะครับ ผมไม่เหมือน พี่น้องผมเหมือนพี่ผมเหมือนน้อง มีกัน3 คน นะครับแม่พวกเรามีอยู่3 คนคือผมพี่เอกแล้วก็พี่ตัว ครับ สนิทมากสนิทมาก ก็ที่สุดแล้วครับ พี่ตัวเป็นคน ที่ ทรงคุณค่าทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะ
อืม
ศาสนาบ้านพี่โจ้อยู่เนี่ยอยู่ใกล้วัดนาคปกเขาบำรุงตลอด ชาติก็ เรารู้อยู่พี่โจ้ทำอะไรเพื่อชาติ พระมหากษัตริย์ ท่านต้องมีหลีกมาพระราชทานหลีกมาเพราะอะไร เพราะคนพวกนี้รักทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นคนไทยสมบูรณ์แบบคนหนึ่ง
อืมเห็นไหม
ครับก็ คุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์เนี่ยอายุน้อยกว่าพี่ตัวปีหนึ่งนะฮะครับเพราะว่า
อ้าวอ๋อรู้น้อยกว่าเหรอ
พี่อ๊อฟเนี่ยเกิด 04 นะครับแล้วก็คุณตัวเนี่ยเกิด 03 ก็ฟังจากที่พี่แดงเล่าแล้วก็แสดงว่า
อายุน้อยกว่ายายอีก ตัวรุ่นเดียวกับยาย
คุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ไปทัน เมื่อวานนี้นะไปทันเพราะว่าคุณเปิ้ลหัทยาภรรยาโทรศัพท์มาบอกเพราะทั้งสองครอบครัวนี้ก็ สนิทกันนะครับและทั้งสองท่านก็คือคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์กับคุณตัวเนี่ยก็ ทำอะไรก็คล้ายๆกันเคยเล่นหนังด้วยกันนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาเป็นผู้กำกับก็พร้อมๆกันใกล้เคียงกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับก็เวลามีความคิดทางการเมืองเวลาไปแสดงออกทางการเมือง บนถนนก็ ไปพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายกันสอดคล้องกันคือไม่ได้ต่างฝ่ายต่างนัดกันแล้วก็ไปด้วยกันไม่ใช่นะฮะก็ไปเจอกันนะครับอย่างที่เราทราบว่าเวทีของการชุมนุมของทางพันธมิตรตอนนั้นนะฮะในช่วงปี 49 นี่ฮะก็ไป และวันนี้ช่วง 17:30 น.นะครับคุณเปิ้ลหัทยาเกตหัทยาวงกระจ่างแล้วก็คุณธเนศวรากุลนุเคราะห์ก็ได้แถลงข่าวนะครับบอกเล่าความเป็นมานะฮะว่าทำไม การจากไปของคุณตัวศรัณยูเนี่ยมันจึงแบบช็อกเหลือเกินทำไมไม่มีใครรู้เลย มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วช่วงวินาทีสุดท้ายเป็นยังไงนะครับลองฟังเสียงของการแถลงข่าวจากทั้งสองท่านนะครับ
ไม่ได้ยิน ตัวเนี่ยไม่บอกใครเลย ไม่บอกใครเลย แต่ที่เพื่อนๆบอกว่าตัวเนี่ย เป็นคนแบบเนี้ยไม่อยาก